ฝากบอกคุณชมพู่ด้วยนะคะว่าชุดเครื่องนอนยี่ห้อนี้ซักแล้วสีไม่ตกค่ะ
ได้ค่ะแต่ว่ารบกวนวางไว้หลังเคาน์เตอร์ได้ไหมคะเดี๋ยวคุณชมพู่มาเดี๋ยวจะเอาให้ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
คุณคุณป่านครับ ผมผมรู้นะครับว่าคุณป่านโกรธผมมากแล้วก็ไม่อยากคุยกับผมแต่ผมขอเวลาสักห้านาทีได้ไหมครับ
ถ้านายจะมาบอกเลิกฉันนะนะ ห้าวินาทีก็พอแล้วจะเริ่มหรือยังล่ะหนึ่งสองสามสี่
เออคุณป่านครับมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคุณ โอ้โห คุณป่านครับแล้วผมจะเลิกกับคุณป่านทำไมล่ะครับ ผมรักคุณจะตายนะครับแล้วผมจะบอกให้นะว่าผมกับ คุณหนูเล็กนี่ไม่ได้มีอะไรกันเลยนะครับเป็นเพื่อนกันจริงๆครับ
เออใช่ค่ะ คือ เราสองคนเนี่ยเป็นแค่เพื่อนกันนะคะ และอีกอย่างหนึ่งหนูเล็กก็มีแฟนแล้วค่ะ
อืมใช่ครับ มีแฟนแล้ว
ไปไหนล่ะ
มีแฟนแล้วครับ นี่ไงมามาแล้วครับ
กินพริกเลย โอ้ย ขอโทษนะครับพอดีผมปวดท้องเลยแวะเข้าห้องน้ำหน่อยครับ
โอ้โห นี่ครับเป็นแฟนเป็นแฟนหนูเล็กเลยครับนี่เอ้ยเป็นแฟนกันนั่งตรงนี้เลยครับนั่งตรงนี้เลยครับ
ครับ
ใช่ครับ ใกล้ๆสิใกล้ๆเป็นแฟนกันแหม
อ๋อครับครับ
เขินอะไรกันเล่า
สวัสดีครับคุณป่านทอครับคือผมชื่ออิทธินะครับเป็นแฟนคุณหนูเล็กครับ
อืมแต่คุณดูคุ้นๆนะคะ เอ๊ะ คุณเป็นโปรแกรมเมอร์ที่บริษัทไม่ใช่เหรอคะ
เออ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 ใช่ค่ะ คือ เราเนี่ยเจอกันทุกวันทำงานด้วยกันทุกวันเออเราก็เลย
ตกหลุมรักกันครับ
<laughs> ถูกต้องเลยครับ <laughs> นี่คุณป่านผมจะบอกให้นะครับเห็นอย่างนี้นะครับอยู่ที่ออฟฟิศนะครับสวีทกันแบบสุดๆครับเมื่อปีล่าสุดนะครับวันวาเลนไทน์คุณเขาเอารางวัลคู่รักหวานแหววไปไปครองเลยนะครับทั้งสองคนเลยนะครับ <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ครับเออ คือขออนุญาตนะครับ คือ เราสวีทกันมากเลยครับ
คุณคุณอิดเนี่ยให้เกียรติแฟนจังเลยนะคะเรียกคุณหนูเล็กทุกคำเลยอ่ะ
อ๋อคือ อ๋อคือปกติเวลาอยู่บ้านนะครับคือ ขออนุญาตนะครับ เออผมก็จะเรียกคุณหนูเล็กว่าแองเจิลครับเพราะว่าคุณหนูเล็กเนี่ยเปรียบเสมือนนางฟ้าของผมเลยครับ
อ่าอ่า
Angel Angel
เออเออเออใช่ค่ะ หนูเล็กก็จะเรียกอิดว่าไมเคิลนะคะ เพราะว่าอิดเนี่ยเขาเหมือนนักบุญที่คอยดูแลหนูเล็กนะคะ
แองเจิล
ไมเคิล
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่คุณไมเคิลครับอะไรติดผมแองเจิลไม่รู้ครับ
เออ ขอโทษนะครับ
อ๋อ
แหม คุณสองคนเนี่ยสวีทกันจริงๆด้วยอย่างที่ชายแดนบอกเลยอะค่ะแล้วเขาดีจังเลยอะ
ไอเอ็ด มาคุยกันเลย มาเลย
เออเอ้ย แม่แม่
อะไร
มาทำไมอะกูทำงานอยู่กลับก่อนเถอะ
เรียกแม่เหรอไอ้ผัวแห่งซวย ได้ข่าวว่าควงสาวในออฟฟิศเหรอคนไหนคนไหนมันแย่งสามีชาวบ้าน มาเลยมาตบกันเลยมา
เฮ้ย เอ้ยเอ้ยอย่าอย่าอย่ามีเรื่องเลยกลับก่อนเถอะ
ฮะ ถึงท้องกันสู้นะ มีเรื่องอะไรหรอกแก
กลับก่อนผมผมขอโทษนะครับขอกลับก่อนนะครับไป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 โอ้ไปแล้ว
อะไรกัน มาเลย สวย
ขอโทษนะครับ
โอ๊ย
ชายแดน
เออครับ คือ คือ เออ